สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อยเวอร์ชันเบต้ามาให้ทดสอบกันไป 4 เวอร์ชัน วันนี้ Apple ปล่อย iOS 26.1 RC Release Candidate หรือเบต้าสุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ โดยปล่อยออกมาให้อัปเดตพร้อมกันทั้งเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนา และเวอร์ชันสาธารณะ ถ้าไม่มีอะไรเลื่อน สัปดาห์หน้าผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกจะได้อัปเดตเป็น iOS 26.1 ตัวเต็มกันแล้วครับ สำหรับ iOS 26.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS 26.1 RC แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 26.1 RC macOS 26.1 RC tvOS 26.1 RC visionOS 26.1 RC watchOS 26.1 RC รวมถึง iOS 18.7.2 RC และ iPadOS 18.7.2 RC มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเวอร์ชันเบต้าเอาไว้ และต้องการอัปเดตเป็น iOS 26.1 ตัวเต็ม แนะนำให้ข้ามเวอร์ชัน RC นี้ไปก่อน แล้วไปรออัปเดตเป็นตัวเต็มเลยครับ เพราะถ้าอัปเดตเวอร์ชัน RC นี้ไปแล้ว แล้วตัวเต็มที่ตามมามีหมายเลข build เดียวกัน เวลาเช็ครายการอัปเดตซอฟต์แวร์ จะไม่มีเวอร์ชันเต็มแสดงขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะมีหมายเลข build เดียวกันนั่นเอง ยกเว้นว่าตัวเต็มมีหมายเลข build ที่ใหม่กว่า ก็จะแสดงขึ้นมาให้อัปเดตครับ ในการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS 26.1 Beta 4 เป็น iOS 26.1 RC บน iPhone 17 Pro Max ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ 8.52 GB โดยจะติดตั้งทับ iOS เดิมที่มีอยู่ในเครื่องทั้งหมด ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนขนาดไฟล์เท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ เราไปอัปเดตและไปชมกันครับ การอัปเดตเป็นเบต้าสุดท้ายนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 26.1 RC เบต้าสุดท้ายคือ 23B82 ในการอัปเดตครั้งนี้จากเบต้า4มาเบต้าสุดท้ายนี้ ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็นการปรับแต่งเล็กๆ น้อยๆ และแก้ไขบั๊กการทำงานเบื้องหลังที่พบเท่านั้น ถ้าไม่มีอะไรเลื่อน สัปดาห์หน้าวันที่ 4 พฤศจิกายน เพื่อนๆ ก็จะได้อัปเดตเป็น iOS 26.1 ตัวเต็มกันแล้วครับ เพื่อนๆ ที่อัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เจอบั๊กอะไรกันบ้าง เกมอะไรที่เล่นแล้วยังกระตุก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจะรีบส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบ เพื่อทำการแก้ไขก่อนตัวเต็มจะออก เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ